ตาเอ๋ ก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะ Let's go!
สวัสดีนะคะทุกคนมาพบกับวิธีกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ เราเนี่ยจะพาไปสำรวจในส่วนของ Cycle 4S10 นั่นเอง ก็อย่างที่เห็นต้นคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นการ re season นะคะ re cycle แล้วนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของของรางวัลนะคะ แล้วก็ร้านค้า season นั่นเอง หรือว่าร้านค้า cycle เนาะก็กดไปดูที่ season กันเลย นี่นะคะก็เหมือนเดิมนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปที่ผ่านมาเขาก็จะมีให้เราเนี่ยได้เลือกเป้าหมายนะคะ ว่าเอ season นี้เนี่ยเราจะวางเป้าหมายไว้ที่เท่าไหร่นะคะ คือในส่วนของเป้าหมายนะอันนี้เนาะนี่คือเป้าหมายของแต่ละคนเนี่ยจะได้ไม่เท่ากันนะคะ ส่วนตัวของดีเนี่ยจะมีแค่เอดโดมิเตอร์นะคะ15ดาวหรือ Conqueror เท่านั้นเนาะ ก็ได้เลือกเอดโดมิเตอร์15ดาวมานั่นเองนะคะ ตรงนี้ ก็เลือกเป้าหมายทำสำเร็จแล้วก็จะได้ของรางวัลตามที่กำหนดกันไปนะคะ อ่ะมาดูในส่วนของรางวัลระดับนะคะ ในส่วนของ season ก่อนเนาะตอนนี้เราอยู่ที่ cycle 4 season 10แล้ว ก็เดี๋ยวดูในส่วนของของรางวัล season นะคะ ตามด้วยของรางวัลประจำ cycle นั่นเอง นี่นะคะของรางวัลประจำ season เนาะ ก็ดูตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ ก็คือเขาจะมีในส่วนของคูปองสะพายคูปองคลาสสิกต่างๆ ใช่ไหมมี2ชุดนะคะ ตรงนี้เป็นทางด้านของชุด C4S10 นะคะ ก็คือ cycle 4S10 ซึ่งเป็นชุดที่ทุกคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันเหมือน อ่ำ ฮีโร่แมลงปอ ไม่มีใครรู้สึกว่าคิดไปเองหรอก มันเหมือนจริง <laughs> แล้วเขาก็จะมีในส่วนของแว่นตาเนาะ แว่นตา อันนี้ก็ค่ะไปทางด้านของ skin ปืนนะคะ AG หรือ ARC นั่นเองเนาะ หรือว่า อักอัก แล้วก็ต่อมาตรงนี้ทางด้านของเรียกว่าบัตรกันแรงนะคะ หรือการรักษาคะแนน แล้วก็จะเริ่มมีในส่วนของกรอบนะคะ กรอบป้ายชื่อ แล้วก็อันนี้นะคะ เอฟเฟกต์รวมทีม นี่ ในส่วนของเอทนะ ตรงนี้ก็จะได้เห็นนะ เป็นเขาเรียกว่าแมสนะคะ หรือว่าหน้ากากนั่นเองสีเขียว ก็ไม่แปลกใจนะคะทุกคนที่แบบเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันเหมือนฮีโร่แมลงปอจังเลย <laughs> ก็จะมีในส่วนของฉายานะคะ ฉายาเอทนะคะ เอท season นี้ cycle นี้เนาะ กรอบป้ายชื่อนะคะ แล้วก็เอฟเฟกต์รวมทีมเนาะ เอ็ดมาสเตอร์นะคะ เห็นไหม พอส่วนหัวมานี่คือใช่เลยนะทุกคน ฮันแน่ ฮีโร่มาแมงมันแมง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 ทุยฮีโร่แมลงปอชัดๆเลย <laughs> อ่ะ ก็จะคล้ายๆกันหมดนะ ตรงนี้ก็มีเพิ่มเข้ามาในส่วนของ token season นั่นเองค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่าทำอะไรได้บ้าง มาที่เอโดมิเตอร์จะได้หน้าของเรียกว่ารูป altar หรือรูปโปรไฟล์นะ ตรงนี้แล้วก็หน้าของ Controller จะได้หน้าของกรอบคอนเพิ่มเข้ามา เอฟเฟกต์ลมพีของ Controller เนี่ยจะอลังการกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะ อลังการจริง อ่ะ มาดูด้านขวานะคะ ที่เป็นรูปเหรียญนะคะ เหรียญ token season เนาะ นี่กดเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะมีให้เรา แลกของรางวัล season ที่ผ่านมานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นทางด้านของร่มชูชีพประจำ season เนาะ สิ่งที่น่าสนใจค่ะคืออันนี้เลย นี่เลยนะคะ ชิ้นส่วนเงิน แล้วก็ AG นะคะ ตรงนี้ชิ้นส่วนเงินเนี่ยเราสามารถแลกได้ถึง 2,000 ชิ้นส่วนเงินเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของ AG เนี่ยแลกได้ถึง 1,500 AG ไม่รอช้านะคะ จัดเลย มาต่อกันที่ AG นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วตรงนี้ ในส่วนของเหรียญ token season ก็ยังคงเหลืออยู่นะคะ ก็เก็บไว้แลก season หน้าได้ หรือว่าเราจะแลกของรางวัลในนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเรายังขาดเหลืออะไรอยู่เนาะ ก็จะมีในส่วนของ season เก่าๆ ก็จะมีให้แลกเหมือนกัน เพื่อนๆคงจะรู้สึกว่า เฮ้ย ชุด season เนี่ยไม่โดนใจกันเลยนะคะ แบบ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูชุดประจำ cycle กันนะคะ ว่าจะถูกใจหรือเปล่านะ ก็ไปดูกันเลย นี่นะคะ เข้ามาถึงก็จะมี cycle รางวัล cycle ข้อมูล แล้วก็ตาประทับนั่นเองเนาะ ตาประทับเนี่ยเราเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาอันไหนออกมาโชว์นะคะ มาดูที่ทางด้านของ cycle รางวัลกันก่อน นี่เลย อ่ะ กดเข้าไปดูนะคะ ตรงนี้ นั่นคือหมวก cycle 4นั่นเองนะคะ ตรงนี้ ของรางวัลประจำ cycle ตรงนี้นะคะ จะยังไม่ได้รับทันทีเนาะ ของรางวัลประจำ cycle ตรงนี้นะคะ ก็คือจะต้องขึ้นลำดับ rank ตามที่กำหนดนะคะ จำนวน 3 season ใน 1 cycle นั่นเอง ตรงนี้นะคะ cycle 4ก็จะเริ่มที่ season 10 season 11 แล้วก็ season 12 นั่นเอง เริ่มที่ทางด้านของ rank Diamond นะคะ ตรงนี้ก็จะได้ส่วนหัวนะคะ ต้องบอกเลยว่าเหมือนหมาป่า เหมือนหมาจริง นี่ส่วนหัวไม่เหมือนไม่พอ นี่ต้องดูชุด อันนี้ชุดประจำ rank Crown นั่นเองนะคะทุกคน สุดเท่บอกเลย เห็นปะ ชุดมีความเล่นสี โคตรเท่ หมาป่าแหละ หมาป่าแหละ อ่ะ บอกเลย อันนี้ยังโดนใจไม่พอใช่ไหม มาดูอีกอันหนึ่ง นี่ อันนี้ rank เอแล้วทุกคน บอร์ดไฟฟ้าใน cycle 4ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า ชอบมาก คือเท่มาก ทุกคนดู โอ้ย เรียกว่าเป็นบอร์ดที่ได้ฟรีแต่ว่าต้องใช้ความพยายามเป็นหลักนะคะ ตรงนี้ ชอบมากเลยนะคะ บอร์ดซีซั่นนี้นะคะ บอร์ดไฟฟ้าหรือกระดานโต้คลื่นของเราเนี่ย ซีซั่นนี้คือมาได้แบบเท่สุดๆไปเลย ก็อย่าลืมนะคะ ต้องขึ้น rank ตามที่กำหนดจำนวน 3 ซีซั่นภายใน 1 cycle นั่นเอง ก็จะมีในส่วนของ rank Diamond นะคะ rank Crown แล้วก็ rank Ace เนาะ ก็กลับมาที่หน้าล็อบบี้กันก่อนนะคะ ตรงนี้อ่ะ เจ้าเหรียญเมื่อกี้นะคะ ที่เราแลกมาเป็นชิ้นส่วนเงินเนาะ นี่เอาไปต่อยอดกันได้นะคะ เดี๋ยวแวะดูอันนี้ก่อนเนาะ นี่ อ่ะ กดรับอันนี้ก่อนนะคะทุกคน วันละครั้ง แล้วก็มาดูที่เบตเตอร์เลตนะคะ เนี่ยเลย เจ้าชิ้นส่วนเงินนะคะ เราก็มาแลกคูปองพวกนี้นะคะ สะสมเอาไว้นั่นเอง แลกสะสมไว้ได้ทุกวันนะคะทุกคน เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะ พามาสำรวจนะคะ ในส่วนของของรางวัลนะคะ ประจำ cycle ประจำซีซั่นนั่นเองนะคะ ตรงนี้ หากให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะ